ก็สวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับ วันนี้นะครับคลื่นศรีสะเกษนะครับ ก็จะมา สอนต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ต่อไปเอ็นคลื่นแขวนนะครับ ต่อไปเอ็นคลื่นแขวนเอ็นตัวนี้เป็นเอ็นเบอร์90นะครับ ต่อไปเอ็นคลื่นแขวนนะครับ การตัดนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธี เดี๋ยวมาดูขั้นตอนในการทำคร่าวๆกันเลยครับผมคือเราได้เอ็นมาแล้วนะครับ มาเริ่มขั้นตอนในการตัดเลยนะครับ ปลายตรงนี้ตัดทิ้งเลยนะครับนี่นิดนึงตัดทิ้งเลยนะครับ ความยาวที่ผมใช้นะครับ ทางคลื่นศรีสะเกษใช้นะครับ ผมจะใช้เป็น14นิ้วครึ่งนะครับ14นิ้วครึ่ง นะครับ นี่ตัดแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ14นิ้วครึ่งนะครับ14นิ้วครึ่งนะครับ ตัดแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ หรือพี่ๆน้าๆคนไหนอยากตัด14นิ้วก็ได้15นิ้วก็ได้นะครับถ้าชอบวงใหญ่ขึ้นไปหา5นิ้วก็ตัด15นิ้วถึง15นิ้วครึ่งนะครับ คือมันจะอาจจะใช้ได้ทั้งอีลุ้มและนกกวักนะครับแต่ของผมถ้าเป็นงานอีลุ้มผมจะตัดอยู่16นิ้วนะครับถ้าเป็นงานอีลุ้มจะใช้เป็นสีเขียวอย่างเดียวนะครับถ้าเป็นงานคลื่นแขวนอีลุ้มนะครับ คือเราตัดมาเลยนะครับตัดมา ตัดจนเสร็จนะครับม้วนหนึ่งก็ทำคลื่นแขวนได้อยู่ประมาณชุดหนึ่งนะครับ น่าจะเกือบ 40-50 วงได้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้นับผมก็ตัดทำอย่างเดียวนะครับ พอเราตัดเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็มาจุดหัวมันนะครับ อันนี้จะใช้เป็นเทียนนะครับแต่อันนี้ผมใช้เป็นไฟแช็กจุดให้ดูก่อนนะครับปกติเขาใช้เป็นเทียนจุดนะครับแต่อันนี้เป็นไฟแช็กก็ได้ ไม่ต้องจุดเยอะนะครับจุดแค่เป็นปมนะครับ เราจุดแค่เป็นปมพอนะครับ นะครับ หวังว่าอาจจะเห็นได้ พอชัดอยู่นะครับ นี่เป็นปมนิดนึงนะครับเป็นปม นะครับพอเราจุดเสร็จทุกอันแล้วนะครับ จุดให้ดูก่อนนะครับประมาณนี้เลยนะครับปมไม่ต้องใหญ่มากนะครับ สาย PE นะครับผม พี่ๆนะหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตเลยหรือว่าร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับ ขนาดที่พอดีนะครับผมแนะนำเป็น PE 5 PE 5มันจะเท่ากับ 6.0 นะครับ 6.0 นะครับมันก็จะเท่ากับ60ปอนด์เอาง่ายๆเท่ากับ60ปอนด์ PE 5มันจะเท่ากับ60ปอนด์ 6.0 นะครับผมจะใช้เป็น60ปอนด์70ปอนด์80ปอนด์ใช้ได้หมดเลยนะครับ50ปอนด์ก็ใช้ได้แต่มันจะเล็กนิดนึงนะครับสำหรับขึ้นแขวน แนะนำให้เป็น60 70 80ขึ้นไปนะครับแต่100ไม่แนะนำมันจะใหญ่ไปนะครับ ที่ผมใช้เป็นจ็อบนะครับ JOF ครับ อันนี้เป็น60ปอนด์นะครับถัก8นะครับสีน้ำตาล ก็จะเป็นสายเมนขึ้นนกเขาผมด้วยแหละการมัดนะครับการมัดฝั่งนี้ปมใช่ไหมครับฝั่งนี้ปมเนาะ ฝั่งนี้ปม ก็เอาเชือกนะครับ อีกเส้นหนึ่งสอดออกมาอย่างนี้นะครับให้มันนี่ ให้มันออกมาฝั่งนี้นะครับเราก็บีบไว้นะครับ เชือกตัวนี้ก็ให้มันยาวมาอย่างนี้นะครับฝั่งนี้ ให้เราเอาฝั่งที่สอดออกมานะครับมาหมุนอ้อม หมุนอ้อมนะครับ1 2 3 4 5เอาคือแล้วแต่ชอบนะอันนี้คือตามผมไม่ได้นะครับ เราจะเอาเป็น5รอบก็ได้5รอบนะครับ แล้วเราก็มาขอดทีหนึ่ง5รอบแล้วมาขอดกลมๆอย่างนี้นะครับปึ๊บกลมๆอย่างนี้ แล้วก็สอดเข้านะครับปึ๊บ คือทีแรกเราสอดหมุนมาฝั่งนี้ไหมอันที่สองเราหมุนกลับนะครับสอดตัวกลมหมุนกลับนะครับตัวกลมๆเนี่ย หมุนกลับพลิกปึ๊บ คือมันจะกลับกันนะครับ ทีแรกเราทำกลมใช่ไหมกลมปั๊บเราจะกลมฝั่งนี้นะครับกลมฝั่งนี้ทีนี้เรามาทำกลมให้เราหมุน ทีนี้เรามาทำกลมให้เราหมุนกลับฝั่งนี้นะครับ อย่างนี้แล้วก็ทำกลม กลับอย่างนี้นะครับมันจะเป็นคล้ายๆมันทับกันนะครับ กลมอย่างนี้ทับลงแล้วก็กลมฝั่งนี้ทับกลับนะครับมันจะเป็น2รอบนะครับ แล้วเราก็ดึง มาให้ตึงแล้วก็ดึงทั้งสองเส้นดึง นี่จบแล้วนะครับในการต่อ จบแล้วนะครับขั้นตอนการต่อคร่าวๆนี่หวังว่าพี่ๆน้าๆจะ เข้าใจอยู่นะครับคร่าวๆการต่อคร่าวๆแล้วก็ตีเกลียวนะครับตีเกลียวเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับอันนี้คือตีเกลียวเสร็จละ การตีเกลียวนะครับพี่ๆน้าๆหลายคนอาจจะตีเป็นอยู่นะครับคือผมไม่ต้องสอนก็ได้นะครับตัวนี้ ตีใส่ขาหรือว่าตีนเหยียบสองเส้นแล้วก็หมุนตีเกลียวก็ได้นะครับง่ายๆนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะครับ พอเราตีเกลียวเสร็จเรามาเริ่มใส่ห่วง นะครับ พอเราผ่าน ขั้นตอนการตัดมาแล้วจุดหัว ต่อปลายเรียบร้อยตีเกลียวเรียบร้อย เรามาใส่ห่วงกันนะครับการใส่ห่วงขึ้นแขวน ใส่ง่ายๆนะครับเหมือนขึ้น อีลุ้มขึ้นไก่ขึ้นอะไรเลยนะครับ มันจะเป็นห่วงเลข8แบบนี้ เลข8แบบนี้ นะครับ วงแปดแบบนี้ ให้เรานะครับ สอดเข้าไปในรูใหญ่แล้วก็ ให้เรานะครับสอดเข้าไปในรูใหญ่นะครับ นี่สอดเข้าไปในรูใหญ่ แล้วก็บิดใส่มารูเล็กนะครับเชือกเส้นหนึ่ง เราเอาเข้ามาในรูเล็กนะครับเชือกเส้นหนึ่งเข้ามาในรูเล็ก เดี๋ยวเราก็เอาคีมนะครับ บีบรูเล็กนะครับแล้วเราก็เอาคีมนะครับ ใช้คีมนะครับบีบรูเล็ก ปึ๊บนี่เสร็จแล้วนะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับการใส่ห่วง นี่สอดเข้าไป สอดเข้าไปในรู ปึ๊บ สอดเข้าไปในรู งอเข้ามานะครับ แล้วก็บีบนะครับ บีบรูเล็กนะครับ นี่นะครับ คือถ้าเรายังไม่ได้ทำเป็นวงกลมเราก็ใส่รูเล็กเส้นหนึ่งไปเลย ใส่รูเล็กไปอันเดียวเลย รูเล็กไปแล้วก็บีบปิดนะครับ บีบปิด นะครับบีบปิด นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เลยนะครับ นี่ได้เป็นวงแล้วนะครับนี่ได้เป็นวงแล้ว นี่ได้เป็นวงขึ้นแขนเรียบร้อยนะครับผมก็สำหรับการขึ้นราวขึ้นแขวนก็ตามคลิปที่ผมลงให้ก่อนหน้านั้นเลยนะครับอันนี้คือ สอนการใส่ห่วงนะครับการใส่ห่วง การต่อปลาย นะครับการใส่ห่วงการต่อปลายการตัดเอ็นขนาดความยาวเท่าไหร่ผมแนะนำไปแล้วนะครับหวังว่านะครับคลิปนี้ น่าจะให้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนมือใหม่หัดทำนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการทำขึ้นแขวนที่ผมได้สอนมานะครับการต่อปลายเอ็นการเข้าห่วงนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับพี่ๆน้าๆจะได้ความรู้นะครับในการทำขึ้นแขวนไม่มากก็น้อยเลยนะครับทำเสร็จก็จะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยว ทำเสร็จก็จะประมาณนี้เลยนะครับ การต่อปลายนะครับคร่าวๆนะครับของทางค่ายศรีสะเกษนะครับ ใส่ห่วงเรียบร้อยนะครับผม อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ต้องขอโทษด้วย นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมคลิปนี้นะครับขึ้นศรีสะเกษก็ลาพี่ๆน้าๆไปเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ